คนที่คุณไม่ควรเถียงด้วยเพราะเถียงยังไงก็ไม่ชนะ คุณต้องปล่อยผ่านดีกว่า คนกลุ่มแรกคือคนที่คิดว่าตัวเองอ่ะถูกฝ่ายเดียว คนแบบเนี้ยไม่เคยยอมรับเลยนะ ว่าตัวเองอ่ะผิดสักครั้งหนึ่ง ทุกอย่างที่พูดจะถูกต้องเสมอ เถียงไปคุณก็เสียเวลาค่ะ เสือไม่มีวันลดตัวไปกัดกับหมาจำคำนี้ไว้นะสองโยนความผิดให้กับคนอื่น คนประเภทเนี้ยไม่เคยรับผิดชอบ เมื่อทำผิดจะหาทางแก้ตัวแล้วก็โยนความผิดให้คนอื่น ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขาเถอะค่ะ แล้วคนแบบที่สามที่ไม่ควรไปเถียงด้วยเลยคือ คนที่ทำตัวก้าวร้าว เสียงดังก้าวร้าว เสียงดังกลบเกลื่อน คนที่พยายามใช้เสียงดัง และความก้าวร้าวเนี่ยกลบเกลื่อนข้อผิดพลาด โดยที่ไม่ต้องไปเถียงให้เหนื่อยค่ะ ตัดบทแล้วเดินหนีไปเลย ข้อสี่คือคนที่ทำตัวข่มคนอื่น คนที่มักจะยกตัวเองเหนือกว่าใคร แล้วก็เพื่อปิดบังปมด้อยของตัวเองนะ คนกลุ่มนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอยู่ใกล้คนแบบนี้คุณจะรู้สึกอึดอัด เลี่ยงได้เลี่ยง แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้น คนสี่แบบเนี้ยน่ากลัว เขาคือกบในกะลาอย่างแท้จริงค่ะ